สวัสดีครับ นี่คือรายการ Teach and Tech ครับ และผมกิติพลอัจฉริยากรชัยครับ สัปดาห์ที่แล้วนะฮะเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องของเว็บไซต์ thai teachers dot tv กันไปบางส่วนแล้วครับ แล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันต่อครับ เพราะว่าเว็บไซต์แห่งนี้อย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบนะครับว่าเป็นศูนย์รวมในการรวบรวมข้อมูลข่าวสารต่างๆ เนื้อหาต่างๆ ของโทรทัศน์ครูเอามาไว้ที่เดียวกัน แล้วก็ยังเป็นศูนย์รวมในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่สำคัญสำหรับครูและก็อาจารย์ เพื่อบูรณาการรูปแบบการศึกษาของไทย พัฒนาให้เยาวชนของเรานะครับสามารถที่จะก้าวทันแล้วก็ทัดเทียมกับต่างประเทศได้ครับ เมื่อเว็บแห่งนี้นะครับรับหน้าที่สำคัญระดับนี้ก็เลยมีฟังก์ชันการให้บริการที่หลากหลายครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะฮะผมก็ได้เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อหาส่วนต่างๆ อย่างเช่น การเรียกดูผังรายการ การสมัครสมาชิก การเข้าชมเนื้อหาและแสดงความคิดเห็น ไปจนถึงการขอสื่อวิดีทัศน์เพื่อนำไปใช้งานหรือว่าอ้างอิง ที่จริงเนี่ยก็ครอบคลุมเนื้อหาไปหลายส่วนแล้วล่ะครับ แต่ก็อย่างที่ได้บอกไว้ว่าด้วยความสมบูรณ์ในด้านเนื้อหาทำให้การจะบอกเล่าถึงการใช้งานเว็บไซต์ขนาดใหญ่อย่าง thai teachers dot tv ให้จบภายในตอนเดียว โอ้ เป็นอะไรที่ลำบาก ก็เลยต้องหยิบมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ สัปดาห์นี้นะครับเรายังคงอยู่ในเรื่องของ thai teachers dot tv กันต่ออีกหนึ่งสัปดาห์ครับ ก่อนที่จะค่อยๆ ขยับเข้าสู่เป้าหมายหลักของรายการ Teach and Tech ในการนำเสนอเทคโนโลยีและก็เรื่อง ไอ ที ที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มศักยภาพในการเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ในตอนต่อๆไปครับ เอาละครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับหนึ่งช่องทางในการแสดงความคิดเห็นและการแลกเปลี่ยนไอเดีย หรือว่าความรู้ระหว่างกันนั้น ซึ่งอยู่ในส่วนของพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้เราสามารถแสดงความคิดเห็นบนเว็บบอร์ดได้จากหน้าแรกของเว็บ thai teachers dot tv โดยตรง การใช้งานเริ่มแรกนั้นต้องมีการล็อกอินเข้าระบบให้เรียบร้อยครับ นั่นก็หมายถึงว่าผู้ใช้งานต้องมีชื่อและก็รหัสผ่านเตรียมเอาไว้ก่อน ซึ่งก็จะได้มาจากการสมัครสมาชิกที่เราได้พูดถึงกันเมื่อสัปดาห์ก่อนนั่นเองครับ สนใจหัวข้อไหนที่เราอยากเข้าไปแสดงความคิดเห็นก็คลิกเลือกอ่านได้เลย โดยหัวข้อต่างๆนั้นจะถูกจัดเรียงตามวันเวลาที่มีการโพสต์ หรือว่าการป้อนคำถามหรือความเห็นใส่ระบบ จะแสดงแบบใหม่ล่าสุดอยู่ด้านบน ซึ่งก็สังเกตได้จากไอคอนสัญลักษณ์คำว่า new นั่นเองครับ และถ้าเหลือบไปดูที่ท้ายบรรทัดนะครับ ก็จะมีจำนวนครั้งที่มีผู้เปิดเข้าไปอ่าน ซึ่งก็บอกถึงความนิยมของแต่ละหัวข้อนั่นเอง จะมีก็ยกเว้นนิดเดียวครับ ตรงที่บางหัวข้อที่เป็นหัวข้อปักหมุด ซึ่งจะอยู่บนสุด แม้จะมีการโพสต์มานานแล้วก็ตาม โดยมากนะครับ เนื้อหาในหัวข้อเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ใช้เว็บบอร์ดควรทราบ หรือเป็นประกาศต่างๆครับ อย่างเช่น การชี้แจงเรื่อง ดี วี ดี รายการแนะนำสำหรับสมาชิกโทรทัศน์ครูเป็นต้นครับ จริงๆต้องบอกนะครับว่าถ้าต้องการอ่านเพียงอย่างเดียวเนี่ยเราสามารถอ่านได้เลยครับ แต่ว่าถ้าอยากจะแสดงความคิดเห็นด้วย อันนี้ต้องล็อกอินเข้าระบบให้ได้ก่อนนะครับ เวลาแสดงความคิดเห็นช่องใส่ชื่อจะถูกใส่ไว้ด้วยชื่อเข้าระบบของผู้ใช้ให้โดยเรียบร้อยครับ แต่ถ้าอยากใส่ชื่อจริงเป็นภาษาไทยก็สามารถทำได้นะครับ ลบชื่อเดิมออกแล้วก็พิมพ์เข้าไปใหม่ได้เลย จากนั้นก็แสดงความคิดเห็นได้ในช่องข้อความ และก็อย่าลืมกรอกตัวกรอง หรือศัพท์เทคนิคเนี่ยจะเรียกกันว่า CAPTCHA ซึ่งย่อมาจาก Completely Automated Public Turing Test to Tell Computers and Humans Apart ตรงนี้ต้องกรอกตัวเลขให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นเนี่ยก็กด Submit เพื่อส่งข้อความได้เลย ในส่วนของคำถามหรือว่าหัวข้อต่างๆเนี่ยนะฮะเราสามารถเลือกดูได้จากหน้าถัดไปได้เลย ก็จะมีปุ่มเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนใครที่อยากตั้งคำถามหรือว่าอยากแสดงความคิดเห็น ก็คลิกที่ปุ่มตั้งกระทู้ได้เลยครับ จริงๆ การตั้งหัวข้อใหม่ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ แค่กรอกชื่อหัวข้อ เนื้อหา แล้วก็ใส่ตัวกรองให้ถูก อย่าลืมเรื่องการใช้สัญลักษณ์ที่เคยพูดคุยกันไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ มีไอคอนให้เลือกใช้ประกอบการแสดงความคิดเห็นหลายตัวเลยทีเดียว ช่วยกันแสดงความคิดเห็น และก็พัฒนาองค์ความรู้ของครูและอาจารย์จากทั่วประเทศไทย เพื่อให้เกิดการแบ่งปันกัน และก็ทำให้เด็กๆในชาติของเรานั้น ได้รับประโยชน์สูงสุดจากพัฒนาการที่เพิ่มขึ้นของแม่พิมพ์ของชาติครับ นั่นเป็นเรื่องของเว็บบอร์ดครับ แต่เวลาของเราเนี่ยมีไม่มาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปกันเลยครับ อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าใช้มากนะครับ ก็คือเรื่องของการค้นหาข้อมูล เวอร์ชันใหม่ของเว็บ thai teachers dot tv ได้มีการปรับฟังก์ชันด้านการค้นหาเนื้อหาต่างๆ ให้สะดวกยิ่งขึ้นครับ โดยเราจะเห็นช่องให้กรอกข้อความที่ต้องการค้นหาอยู่บริเวณเมนูหลักด้านบน เพียงแค่ใส่ข้อความที่เราสนใจลงไป แล้วก็กดปุ่มค้นหาง่ายๆเท่านี้ละฮะ ระบบก็จะเริ่มลงมือสืบค้นเนื้อหาที่อยู่ในฐานข้อมูลของระบบทั้งหมด แล้วแสดงรายการค้นหาต่างๆ ขึ้นมาให้เราเลือกอ่านได้ตามต้องการ
ชื่อครูสุพงษ์ทัศนกุลกิจครับ สอนอยู่ที่โรงเรียนวัดฉัตรแก้วจุมณีสำนักงานเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร ผมเป็นครูมาถึงวันนี้ก็สามสิบสองปีครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรม สอนในเรื่องของการผันเสียงวรรณยุกต์โดยเลือกใช้สถานที่ที่บันไดนะครูใช้สถานที่ตรงบันไดตรงนี้ก็เพื่อให้นักเรียนจะได้เห็นว่าเสียงนั้นนะมันมีระดับเป็นขั้นๆอ่าใช่สูงกลางต่ำอะไรทำนองนี้ก็เลยใช้บันไดซึ่ง มันมีขั้นอย่างเงี้ยนะครับเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรีเสียงจัตวาพร้อมกัน เสียงสามัญ เอก โท ตรี วรรณยุกต์มีห้าเสียงมีกี่รูป มีกี่เสียง เอาละทีนี้เรามาทดลองกันว่าคำที่ครูแจกให้เนี่ยนะครับเสียงอะไรผันนะและไปยืนให้ตรงกับที่นะครับ อ้าวผันนะ วิ่งออกไปให้มันกระฉับกระเฉง อ้าวเรามาทดสอบกันว่าเขายืนถูกตำแหน่งถูกที่หรือเปล่านะครับ สามัญอ่าทุกคนลองผันสิเรือ อ่ายกนิ้วขึ้นมาเรือเรือ เรือเสียงสามัญถูกไหมถูกต่อไปการ ใช่เสียงสามัญไหมใช่ถูกต้องต่อไปคำว่านกผันเสียงพร้อมกันนก นกนกอ่านกเสียงอะไรครับ เสียงตรีเขายืนถูกที่ไหม ถูก เรื่อง
สังเกตว่าผลลัพธ์ที่ปรากฏขึ้นนั้นจะถูกแสดงขึ้นมาพร้อมกับการเทสีใส่ข้อความที่เราค้นหาจำนวนผลลัพธ์นั้นอาจจะมีมากหรือว่าน้อยต่างกันไปตามคำสืบค้นที่เราเลือกใช้ครับ ถ้าค้นหาแล้วไม่เจอผลลัพธ์แนะนำให้ตรวจสอบคำสะกดหรือไม่ก็เปลี่ยนคำสืบค้นใหม่ก็จะได้สิ่งที่เราต้องการซึ่งจากผลลัพธ์ดังกล่าวนะครับเราคลิกเข้าไปอ่านได้ทันทีส่วนจะเลือกอ่านอันไหนลองดูจากภาพประกอบแล้วก็คำบรรยายได้ครับมีการจัดเตรียมเอาไว้ให้หมดแล้ว แม่ไหนๆนะฮะก็พูดถึงเรื่องการค้นหาข้อมูลแล้วขออนุญาตพูดถึงเรื่องที่ใกล้เคียงกันซึ่งก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากครับคือในหน้าแรกด้านล่างนะฮะส่วนที่เขียนว่าดัชนีความรู้โทรทัศน์ครูซึ่งได้รวบรวมหัวข้อเนื้อหาหลักๆที่มีอยู่บนเว็บไซต์ thai teachers dot ที วี มาแสดงเอาไว้ที่เดียวกันเลือกใช้แล้วก็เข้าถึงสิ่งที่เราต้องการได้อย่างง่ายดายครับ และทำให้เห็นโครงร่างของเว็บไซต์ทั้งหมดได้ในเวลาสั้นๆเหมาะสำหรับคนที่กำลังรู้สึกว่าเริ่มหลงทางและก็ไม่รู้ว่าจะคลิกอะไรในส่วนไหนดี เรียกว่าการเตรียม sitemap หรือดัชนีเนื้อหาตรงส่วนนี้เอาไว้ได้ประโยชน์มากทีเดียวครับ และถ้าพูดถึงแนวโน้มในด้านการสื่อสารยุคใหม่ในทุกวันนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของ Social Networks หรือเว็บเครือข่ายสังคมออนไลน์ครับแม่พูดอย่างนี้บางท่านอาจจะยังนึกไม่ออกแต่ถ้าบอกว่าเป็น Facebook หรือ Twitter อันนี้คงรู้จักกันแทบทุกคนครับซึ่งแน่นอนครับว่าโทรทัศน์ครูและก็เว็บไซต์ thai teachers dot ที วี ก็ได้มีการเตรียมในส่วนนี้เอาไว้ด้วยครับ ไอคอนสำหรับการเข้าถึง Facebook และ Twitter จะอยู่ทางด้านซ้ายของเว็บไซต์ครับแค่คลิกทีเดียวเราก็จะไปโผล่อยู่บน Facebook ของสถานีโทรทัศน์ครูทันทีครับ โดย Facebook นั้นถือเป็นช่องทางติดต่ออีกหนึ่งช่องทางสำหรับครูและอาจารย์ในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทางสถานีโทรทัศน์ครูพร้อมติดตามข่าวสารใหม่ๆและก็เนื้อหาที่น่าสนใจได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น ใครยังไม่สมัครสมาชิกบริการ Facebook ก็คงต้องรีบหน่อยแล้วล่ะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีจำนวนผู้สนใจเข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายเดียวกับทางโทรทัศน์ครูผ่าน Facebook แล้วมากกว่า ห้าพัน คนครับ จะเรียกว่าเป็นมิติใหม่แห่งการสื่อสารในยุคปัจจุบันก็คงไม่ผิดนะครับเพราะว่าการพูดคุยโต้ตอบบน Facebook นั้นสามารถทำได้ง่ายมากๆเลยแหละครับ ทุกครั้งที่มีการแสดงความคิดเห็นระบบจะแจ้งเตือนไปยังผู้ใช้บนเครือข่ายโทรทัศน์ครูบน Facebook ทำให้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญสำคัญครับและก็ยังมีวิดีโอและก็รูปภาพเตรียมเอาไว้ให้ด้วยข้อดีอีกหนึ่งอย่างของ Facebook นะฮะก็คือการติดต่อที่ทำได้จากหลายช่องทางทั้งผ่านคอมพิวเตอร์อุปกรณ์พกพาหรือโทรศัพท์มือถือทำให้เกิดการพูดคุยโต้ตอบกันมากขึ้นนั่นเองครับ ที่สำคัญในส่วนของสมาชิกเครือข่ายครูนั้นได้มีการนำเอาข้อความบน Facebook มาแสดงบนเว็บไซต์ ไทยทีเชอร์ส ดอท ที วี ด้วย เรียกว่าเป็นการผสานสื่อหลายช่องทางเอาไว้ด้วยกัน ก็ทำให้ยิ่งสะดวกต่อการติดต่อสื่อสารมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ฝากเอาไว้นิดนึงนะครับ คุณครูหรือว่าผู้ใช้เว็บ ไทยทีเชอร์ส ดอท ที วี ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากรบกวนกันคนละหนึ่งคลิกครับ จะได้รับข้อมูลความเคลื่อนไหวต่างๆของเว็บไซต์เราได้สะดวกขึ้นครับ ในส่วนของ Twitter ก็เช่นเดียวกันครับ การอัปเดตเนื้อหาเนี่ยจะถูกส่งเป็นข้อความผ่านทาง Twitter อย่างสม่ำเสมอเลยล่ะครับ ใครที่ใช้ Twitter อยู่แล้วก็สามารถเข้ามา follow หรือตาม Twitter ของรายการโทรทัศน์ครูได้ทันทีครับ ทำให้ทุกครั้งที่เราเปิด Twitter ขึ้นมา ก็จะเห็นเนื้อหาใหม่ๆของรายการอยู่ตลอดเวลา สังเกตดูนะครับจะเห็นว่าเวลาเราต้องการอ้างอิงถึงผู้ใช้ Twitter คนไหน เรามักจะใส่เครื่องหมาย at sign นำหน้าแล้วก็ตามด้วยชื่อครับ ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ อย่างตอนนี้นะครับมีคนมาติดตามหน้า Twitter ของ ไทยทีเชอร์ส ดอท ที วี แล้วกว่า สี่ร้อย คนครับ ถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่น้อยทีเดียวสำหรับบริการออนไลน์ที่มีผู้ใช้เฉพาะกลุ่ม ใครที่ยังไม่เคยลองใช้นะครับ รับรองว่า Twitter นั้นก็มีจุดเด่นในแบบของตัวเองที่แตกต่างไปจาก Facebook และเรานะฮะก็ยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้ด้วย เอาไว้มีโอกาสจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ครับ นี่เป็นสองช่องทางนะฮะที่กำลังมาแรงในการติดต่อสื่อสารสำหรับคนยุคใหม่ครับ ถ้ามีโอกาสได้ลองแนะนำว่าให้ลองดูสักหน่อยครับ รับรองว่าทั้งสนุกและก็มีประโยชน์สำหรับการเรียนการสอนมากมายเลยแหละครับ